สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้ คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุป เลขเด่นจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนพร้อมทั้ง 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นจากสูตรที่คำนวณหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจากคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 737 2 ตัวบน 37 เลขท้าย2ล่าง 74 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 391 2 ตัวบน 91 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 66 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 254 2 ตัวบน 54 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 21 นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายนครับ มาดูสูตรการคำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับทั้ง 3 หลักผมได้นำเลขท้าย 3 ตัวบนหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับซึ่งออก 391 ครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับมาดูที่หลักร้อยครับ ผมได้นำหลักร้อยงวดล่าสุดคือเลข3ครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณมาแล้ว4ตัวครับใน4ตัวที่คำนวณได้มี 1 4 5 7 ครับ 1 4 5 7 หลักร้อยหลัก10ครับ ผมได้นำหลัก10งวดล่าสุดคือเลข9ครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณมาแล้ว4ตัวครับใน4ตัวที่คำนวณได้มี 2 5 7 8 2 5 7 8 และหลักหน่วยครับผมก็ได้นำเลข1คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณแล้ว4ตัวครับใน4ตัวมี 1 2 4 7 1 2 4 7 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลัก10และหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายนครับมาดูการจับคู่ในชุด2ตัวบนผมนำหลัก10 4ตัว 2 5 7 8 จับคู่กับหลักหน่วย4ตัว 1 2 4 7 จะได้ชุด2ตัวบน ดังนี้ครับ2วางหลัก10ครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้2 1 2 2 2 4 2 7 5วางหลัก10นะครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้5 1 5 2 5 4 5 7 7วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้7 1 7 2 7 4 7 7ครับ8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้8 1 8 2 8 4และ8 7รวมทั้งหมดในชุด2ตัวบนชุดเต็มๆ16ชุดครับมาลุ้นครับ16ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับ ชุดเด่นใน16ชุดนี้ผมก็จะตัดให้สมาชิกดูครับมาดูที่หลัก10ครับหลัก10สูตรที่คำนวณ4ตัวครับ2578ครับ2578ผมดึง2ตัวนะครับดึงเลข5ครับและดึงเลข7วางที่ตำแหน่งหลัก10นะครับ5และ7ครับจาก4ตัวครับมาดูที่หลักหน่วยครับ4ตัว1 2 4 7ครับ1 2 4 7ผมดึง2ตัวครับ ดึง2ตัวดึงเลข2และดึงเลข4ครับดึง2กับ4วางที่หลักหน่วยครับฉะนั้นในชุด2ตัวบนชุดเด่นครับผมก็จะนำหลัก10เด่น2ตัว5และ7จับคู่กับหลักหน่วยเด่น2ตัว2และ4จะได้ชุดเด่น2ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี5 2 5 4 7 2 7 4รวมทั้งหมด4ชุดครับ5 2 5 4 7 2 7 4 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย2ตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆมาลุ้นครับ4ชุดนี้ตัดมาจาก16ชุดมันก็ต้องมาลุ้นครับจะมาตามสูตรหรือดึงเด่นหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคิดคำนวณได้เลขเด่นหลัก10หลักหน่วย เลขท้าย2ตัวบนหวยฮานอยปกติก็นำมาเทียบมาชนมาตัดนะครับจะได้ตรงใจมากท่านมากที่สุดครับมาดูชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนผมก็ได้นำหลักร้อยครับดูตำแหน่งหลักร้อยครับหลักร้อย4ตัวที่คำนวณได้ครับ1 4 5 7ครับ1 4 5 7ดึง2ตัวครับดึงเลข1และดึงเลข5วางที่หลักร้อยครับ ผมจะนำ1และ5มาจากคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับ5 2 5 4 7 2และ7 4ในชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ1วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับจะได้1 5 2 1 5 4 1 7 2 1 7 4 5วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดได้7จะได้5 5 2 5 5 4 5 7 2และ5 7 4รวมทั้งหมดในชุด3ตัวบน8ชุดครับนี่คือชุด3ตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเน้นชุดรองครับในชุด3ตัวบนทั้งหมด8ชุดชุดเน้นผมก็จะสรุปให้สมาชิกครับผมเน้นไปที่นะครับ154ครับ เน้นไป154ชุดเน้นครับส่วนชุดรองครับ574ครับ574เน้น154รอง574และในชุด2ตัวบนเด่น4ชุดนะครับ5254 7274ชุดเด่นเน้น54ครับเน้น54รอง74ครับเน้น54และรอง74นี่คือชุดเด่นชุดเน้น เลขท้าย3ตัวบน2ตัวบนหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับมาได้ทั้งนอยพิเศษและปกติพร้อมทั้ง VIP ก็ต้องมาลุ้นครับจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับมาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อครับ เลขท้าย2ตารางหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับวันที่ 11 พฤศจิกายนออก 66 ครับเป็นเลขเบิ้ลครับ 66 ครับมาดูที่หลัก 10 ครับ หลัก 10 ผมได้นำเลข 6 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณแล้วครับ4ตัวครับใน 4 ตัวมี 1470 ครับ 1470 หลักหน่วยครับนำเลข 6 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณแล้ว 4 ตัวครับใน 4 ตัวมี 3 4 8 9 ครับ 3 4 8 9 นี่คือเลขเด่นหลัก 10 และหลักหน่วยเลขท้าย 2 ตัวล่างของหวยฮานอยครับในหลัก 10 4 ตัว 1470 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 4 ครับดึงเลข 4 และดึงเลข 7 วางที่หลัก 10 ครับและหลักหน่วย 4 ตัวครับ 3 4 8 9 ครับ 3 4 8 9 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 8 ครับและดึงเลข 9 ครับวางที่หลักหน่วยครับฉะนั้นในชุดเด่นครับ เลขท้าย2ตัวล่างผมจะนำหลัก 10 4 ตัว 4 และ 7 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว 0 และ8 และ 9 ครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี 4 8 4 9 7 8 7 9 4 ชุดครับ 4 8 4 9 7 8 และ 7 9 4 ชุดใน 4 ชุดนี้ครับชุดเน้นครับผมเน้นไปที่ 79 นะครับเน้นไปที่ 79 รอง 49 ครับเน้น 79 รอง 49 นี่คือชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างของหวยฮานอยมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแต่แนวทางสูตรเน้นที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ มาดูการสรุปครับผมจะสรุปหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP ให้สมาชิกดูครับเลขเด่นที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในงวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับสรุปความน่าจะเป็นครับชุดเด่น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นไว้ก็จะมี 5 2 5 4 7 2 7 4 4 8 4 9 7 8 และ 79 ทั้งหมด 8 ชุดใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างครับมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับมาได้ตรงนี้พิเศษปกติและ VIP ครับงวดล่าสุดครับวันที่ 11 นะครับวันที่ 11 ผมได้นำสูตรนี้ให้สมาชิกดูครับใน 8 ชุดเช่นเดียวครับผม มาเข้าที่ 54 ครับซึ่งออกหวยฮานอย VIP ออก 254 ครับ 2 ตัวบนครับ 54 ครับ และในชุดสรุปดึงเด่นครับมาเข้าที่ชุดเน้นครับผมเน้น 45 แต่ชุดรองก็คือ 54 มาเข้าที่ 54 ตรงๆนี่คือข้อมูลงวดวันที่ 11 นะครับส่วนในงวดวันที่ 12 ครับมาลุ้นครับแต่ 8 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับและชุดเน้น 3 ตัวบนครับ 3 ตัวบนเน้นไปที่ 154 ครับเน้น 154 ครับ 2 ตัวบนเน้น 54 ครับ 2 ตัวล่างเน้น 79 ครับนี่คือชุดเน้นครับชุดรองครับ 3 ตัวบนรองไปที่7 574 ครับ 2 ตัวบนรอง 74 ครับ 2 ตัวล่างรอง 49 ครับนี่คือจุดเน้นชุดรองเลขท้าย3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างครับและที่เลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลข4วิ่งล่างเน้นเลข9ครับนี่คือเลขวิ่งครับในชุดเน้นชุดรองเลขท้าย2ตัวบน2ตัวล่างพร้อมทั้งเลขวิ่งก็จะมี 5 4 7 9 7 4 4 9 พร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่4 9 9 4 เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายนครับมาได้ทั้ง3ฮานอยเลยครับพิเศษปกติและ VIP แนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางที่ผมได้นำมาลงคลิปสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องมาติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยกันได้ งวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายนครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ลงคลิปสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ